เสียงพากย์ Shadow ภาษาไทยมีใครบ้าง ไปเริ่มกันเลย เริ่มจากคนแรก พี่ทันทรกีรกะจินดา ผู้ให้เสียงพากย์ Shadow จากอนิเมะ Sonic X
จริงด้วยสิ ทั้งรูปร่างและหน้าตาดูเหมือนกับฉันจริงๆ เหมือนกับเงา ที่สะท้อนในกระจกเลย
คนที่ 2 พี่คมสันรัตนกรมดี ผู้ให้เสียงพากย์ Shadow จากการ์ตูน Sonic Boom ทางช่อง Cartoon Network นั่นเองครับ
เจ้าโง่ เกือบจัดการได้อยู่แล้ว พอแล้ว ฉันจะจัดการยังไง ถ้ามีพวกโง่แบบแกคอยเกะกะฉันอยู่แบบนี้ ไว้ตัดสินกันใหม่โซนิก แต่คราวหน้า ฉันจะลุยเดี่ยว
คนที่ 3 พี่สรวิทย์ตรงเท่ง หรือพี่เอิร์ธธนุดัน ผู้ให้เสียงพากย์ Shadow จากเรื่อง Sonic Prime นั่นเองครับ
Chaos Emerald อยู่นี่เอง Chaos Control Air Shoes ต่างหากไม่ว่าจะเป็นอะไร มันขวางทางเราอยู่
และคนล่าสุด พี่เอกจิตสรรเสริญ ผู้ให้เสียงพากย์ Shadow จากเรื่อง Sonic the Hedgehog 3 นั่นเองครับผม
ในที่สุดเราก็จะได้แก้แค้น จะสั่งเสียอะไรไหม ทุกอย่างต้องจบเดี๋ยวนี้
ถ้าคุณชื่นชอบโซนิกอย่าลืมกดแตะหน้าจอ 2 ครั้งด้วยนะครับ